ใส แดดไกลๆสีจางๆอากาศตอนเช้าๆสวยงามสะอาดเหลือเกิน ใบไม้ใบหญ้าแกว่งไปมาดูแล้วเพลินเมื่อเริ่มวันใสๆเหมือนในวันนี้ อยากตอบแทนความสวยงามเหล่านี้ด้วยเพลงที่เขียนมาจากใจ อาจจะไม่มีคุณค่าพออย่างน้อยก็ทำด้วยความเต็มใจ น้ำใส ก่อชีวิตขึ้นมากมายให้เกิดมีต้นไม้ กว้างไกลจนสุดสายตา ชีวิตในป่าต่างก็พากันหากิน นกต่างก็โบยบิน ทั่วไปบนฟ้า อยากจะตอบแทนความสวยงามเหล่านี้ด้วยเพลงที่เขียนมาจากใจ อย่าปล่อยให้สิ่งที่สวยงามเหล่านี้กลายเป็นภาพลบเลือนไป อาจจะเป็นเพลงง่ายๆแต่มีความหมายถึงใจ หากจะช่วยร้องกันต่อ ก็คงทำได้ เพียงใช้เสียงเดียวมาดังไม่พอ ฟ้าใส แดดไกลๆสีจางๆอากาศตอนเช้าๆสวยงามสะอาดเหลือเกิน ถ้าฉันทำได้จะเก็บเอาไว้ให้เหมือนเดิมเพื่อเริ่มวันใสๆไกลนะ วันเรื่อยไป อยากจะตอบแทนความสวยงามเหล่านี้ด้วยเพลงที่เขียนมาจากใจ อาจจะไม่มีคุณค่าพออย่างน้อยก็ทำด้วยความเต็มใจ อยากจะตอบแทนความสวยงามเหล่านี้ด้วยเพลงที่เขียนมาจากใจ อย่าปล่อยให้สิ่งที่สวยงามต้องเสียไป เอเพียงแค่ความทรงจำ เอาเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มลูก <laughs> ขอบคุณมากครับ ก็ต้องขอสวัสดีนะครับ ชาวนครพนมทุกท่านนะครับ วันนี้รู้สึกดีนะฮะนี่มาพอมาปั๊บออกมาอย่างนี้อบอุ่นมากๆเลยนะครับ สวัสดีชาวนครพนมอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็วันนี้เป็นวัน ตรุษจีนจริงๆเป็นวันที่เขาเรียกวันเที่ยวใช่ไหมครับ ใช่ไหมฮะ แล้วเขาบอกว่าถ้าคนทำงานในวันเที่ยวเนี่ย จะทำงานไปทั้งปีเลย ใช่ไหมฮะ ขอให้สมพรปากนะครับ ผมจะได้มีงานทำทุกปีนะฮะ ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะฮะ อันนี้พูดได้อยู่แล้วภาษานี้นะฮะ แต่วันนี้เขาก็บอกแล้วนะครับ วันนี้เป็นเทศกาลตรุษจีนไทยจีนเวียดนาม วันนี้ขับรถผ่านในเมืองก็เห็นป้ายผ้าอยู่ข้างบนนะฮะตรงเสาไฟฟ้า แล้วก็เห็นคำนะฮะที่เป็นภาษาเวียดนาม แต่ จำไม่ได้ครับ พยายามอยู่เหมือนกันนะฮะ จุ๊บอะไรนะ จุ๊บ มึง นำเหมย สวัสดีปีใหม่อ๋อสี่คำเหมือนกัน จุ๊บมึง นำเหมย จุ๊บมึงนำเหมยครับ ในที่สุดนะฮะมาหาแถวนี้นะฮะจำไม่ได้จริงๆนะครับ คุณเชียร์